คุณผู้ชมครับช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอกันไปจากเหตุการณ์ที่มีเหตุเพลิงไหม้นะครับอยู่แถวแถวอาคารร้างนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ย่านประชาอุทิศกรุงเทพมหานครซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนเร่ร่อนมีการจุดไฟเผาทีนี้วันนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับคือลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันก็คือตำรวจสน.จักรวรรดิเนี่ยคุมตัวชายเร่ร่อนต้องสงสัยนะครับที่คาดว่าอาจจะมีการวางเพลิงศาลาริมน้ำก่อนที่ไฟมันจะลุกลามไปยังสถานีสูบน้ำตรอกสะพานยาวนะครับเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งสอบสวนเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วครับ
ค่ะ อืม
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับพันตำรวจโทมานพ แสงอินทร์สารวัตรสอบสวนสน.จักรวรรดิรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชนซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับบ่อสูบน้ำสะพานยาวตรอกสะพานยาวแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครครับตำรวจก็เลยรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยสวนมะลิและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ นี่นะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะในส่วนของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็นะฮะได้มีการเร่งดับเพลิงเพื่อที่จะดับไฟที่มันกำลังลุกลามอยู่นะครับแล้วก็หลังจากที่ดับเพลิงได้แล้วนะครับก็จะเห็นเศษซากความเสียหายนะครับของเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้นั่นเองที่เกิดเหตุอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะเป็นศาลาไม้ริมน้ำซึ่งเคยเป็นท่าน้ำเก่าแต่ว่าเลิกใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพื้นที่ก็สักประมาณ200ตารางเมตรได้ก็พบแสงเพลิงและก็กลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากศาลาลุกลามมายังสถานีสูบน้ำสะพานยาวเจ้าหน้าที่จึงเร่งวางหัวฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลาก็สักประมาณ10นาทีไม่นานนี้นะครับก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบความเสียหายถูกเพลิงไหม้ไปประมาณ160ตารางเมตรรวมถึงส่งผลต่อภายในที่ทำการสถานีก็ถูกเพลิงไหม้เสียหายเล็กน้อยนอกจากนี้ยังพบเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสถานีสูบน้ำซึ่งทราบชื่อต่อมาก็คือนายวิทยาพรหมกบินอายุ50ปีนะครับอยู่ในอาการตื่นตระหนกเนื่องจากเสื้อผ้าและสิ่งของถูกไฟเผาไปด้วยนั่นเองครับ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สายตรวจสน.จักรวรรดิได้ควบคุมตัวชายเร่ร่อนต้องสงสัย1รายซึ่งสวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนทราบเพียงชื่อเล่นว่านายยอดอายุสักประมาณ50ปีคนนี้นี่นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากพักอาศัยอยู่ภายในศาลาที่เกิดเหตุเพียงลำพังจึงถูกนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักต่อมาครับ สอบสวนนายวิทยาซึ่งเป็นผู้ดูแลสถานีสูบน้ำให้การบอกว่าช่วงเกิดเหตุตนเองเดินออกไปข้างนอกแล้วก็อาศัยอยู่ที่สถานีสูบน้ำเพียงลำพัง เมื่อกลับมาเห็นไฟกำลังลุกโชนสูงขึ้นไปบนต้นไม้ก็เลยทำให้ตนไม่สามารถช่วยดับได้นะครับส่วนนายยอดที่เป็นชายเร่ร่อนนี้
อืม
นะครับพักอาศัยอยู่ที่ศาลานี้ร่วม1ปีซึ่งนายยอดมีนิสัยชอบเสพยาเสพติดอาจจะเกิดอาการหลอนก็เป็นไปได้ก็เลยจุดไฟเล่นทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นแต่โชคดีที่รอดตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ค่ะ
บริเวณจุดเกิดเหตุและนำตัวผู้เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำต่อไปเนื่องจากนายยอดผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้อยู่ในบริเวณดังกล่าวช่วงที่เกิดเหตุทำให้ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาใดๆได้
อืม
โดยจะหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งต่อไปนั่นเอง
อืม
คือในมุมนึงอันนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับชายเร่ร่อนคนนี้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าเขาเป็นคนที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้หรือไม่อย่างไร
ใช่ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานในเบื้องต้นแต่ก็มีความเป็นไปได้นั่นเอง
อืม ใช่ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ต้องดูจากกล้องวงจรปิดอีกแหละดิฉันว่าหลักฐานสำคัญเนี่ยมาจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักเลยนะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยละกันนะคะจากการคาดการณ์คืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของประกายไฟถ้าไม่ได้จุดเล่นเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งคุณอั้นก็คือถ้าเกิดว่ามีบุคคลที่อยู่บริเวณนั้นสูบบุหรี่แล้วบางทีทิ้งเศษซากบุหรี่ไฟยังไม่ดับเนี่ยก็เป็นตัวจุดก่อประกายไฟได้เหมือนกัน
ครับ ก็เป็นไปได้
นะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูนะคะภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไฟลุกไหม้มาจากสาเหตุใดอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่อย่างน้อยก็คือใช้เวลาไม่นานนะคะรอบนี้ก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตก็ถือว่าโชคดีไปนะคะก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้าไปดับเพลิงโดยใช้เวลาเพียงแค่10นาทีเองอย่างที่คุณอั้นรายงานไปเมื่อสักครู่หนึ่งแต่ว่าความเสียหายตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรอประเมินดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่มักจะเป็นเหตุผลคลาสสิกไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้ไหมนั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อยู่ใน list ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอันดับหนึ่งก็คงจะนะฮะคาดการเป็นฝีมือของชายเร่ร่อนทีนี้พูดถึงคนเร่ร่อนเพราะว่าเรารายงานติดกันตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ถูกต้อง ค่ะ
นะครับถ้าจะแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรมในเชิงนโยบายเนี่ยนะครับอาจจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร
อืม
หรือกระทรวงพม.นะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้อันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดที่อยู่ให้เขาหรือเปล่านะครับหรือจะมีสวัสดิการด้านอื่นๆในการดูแลเขานะครับเพื่อที่จะดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ช่วยลดปัญหาความเสี่ยงแบบนี้ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปได้อีกอันนี้ก็ถือว่า
อืม
เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่มีความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ก็รอติดตามนั้นจริงๆทางด้านของกระทรวงพม.เองก็มีนะคะมีการสำรวจแล้วก็ติดตามแหละสำหรับบุคคลเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านเหล่านี้ด้วยนะถ้ามีโครงการดีๆแบบที่คุณอั้นบอกเนี่ยก็เป็นการลดภาวะต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นการสร้างความปลอดภัยในชุมชนได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ